สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีทำประตูรั้วนะครับ อันนี้เรามีกำแพงอยู่แล้วนะครับ ขาดประตูรั้วนะครับ ประตูรั้วของผมเนี่ยกว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ผมจะฝังเป็นตัวเหล็กเส้นเพื่อเป็นรางเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำประตูรั้วเพื่อมาใส่กันนะครับ เสานี้จะต้องเจาะเพื่อติดตั้งตัวประคองประตู เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับ จะเป็นเหล็กกล่อง เหล็กแบน และก็แผ่นอลูมิเนียมลายไม้นะครับ แล้วก็เลือกวัสดุอุปกรณ์ตามแบบของเราที่เราต้องการจะใช้นะครับ ตัวเหล็กผมใช้เป็นเหล็กกัลวาไนท์นะครับ แผ่นอลูมิเนียมลายไม้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม มันจะเป็นอลูมิเนียมเคลือบลายไม้นะครับ ตัวนี้จะน้ำหนักเบาและแข็งแรงนะครับ ขนาดหน้ากว้าง 4 นิ้วนะครับ หนา 20 มิลลิเมตรครับผม ทีนี้เรามาเริ่มลงมือทำกันครับผม เริ่มจากตัวอุปกรณ์ตัดเหล็กครับผม แล้วก็จะตัดเหล็กออกมาตามแบบของเราครับผม ผมจะเอาตัวเหล็ก 3 นิ้วคูณนิ้วครึ่ง เอามาตัด 45 องศาเพื่อจะเข้ามุมก่อนนะครับผม เพื่อเป็นโครงของตัวประตูรั้วของเรานะครับ ก่อนเชื่อมผมจะทำการจับระดับน้ำทุกด้านก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่บิดเบี้ยวนะครับ เพราะว่าพื้นของเรามันไม่เสมอกันนะครับ จากนั้นจะเอาตัวเหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งมาเชื่อมติดในลักษณะนี้นะครับ ตามแบบของเรานะครับผม จากนั้นเราก็จะมาตัดเหล็ก 6 หุนมาใส่เพื่อเป็นลวดลายสวยงามตามที่เรากำหนดแบบเอาไว้นะครับผม แล้วเราก็จะมาติดตัวแฟลตบาร์นะครับ ใส่ตัวแฟลตบาร์เข้าลักษณะนี้ ตัวแฟลตบาร์เนี่ยสำหรับไว้ยึดตัวแผ่นอลูมิเนียมลายไม้ของเรานะครับ แฟลตบาร์ผมเลือกใช้ขนาด 1 นิ้วหนา 3 มิลนะครับ แล้วก็มาเชื่อมติดด้านหลังในลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของประตูรั้วของเรานะครับ ตัวนี้ผมจะให้ดูภาพรวมก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ตัวเหล็กโครงรอบนอกเนี่ยผมใช้เป็นตัว 3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ หนา 1.5 มิลนะครับ ส่วนตัว เหล็กกั้นกรอบด้านในเนี่ยผมใช้เป็นตัวนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง แล้วก็ตัว ซี่ขวางที่เป็นลวดลายเนี่ยครับผมใช้เป็นตัว6หุนคูณ6หุนก็หนา 1.5 เหมือนกันนะครับหนา 1.5 ทั้งหมดนะครับส่วนตัวแฟลตบาร์เนี่ยใช้1นิ้วคูณ1นิ้วหนา3มิลครับ ใช้สำหรับยึดอลูมิเนียมลายไม้นะครับตัวแฟลตบาร์นี้ จากนั้นผมก็จะพลิกกลับด้านนะครับ เพื่อที่จะมาเจาะรูยึดตัวแผ่น ไม้ของเรานะครับ เจาะกลางระหว่างเหล็ก6หุน2ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเลือกที่จะเจาะห่างลงมาจากคานด้านบนเนี่ย15 มิลนะครับเพื่อความสวยงามตอนที่เราจะใส่น็อตเข้าไปนะครับ เมื่อเจาะเสร็จเราก็จะได้รูในลักษณะนี้ครับผม ต่อมาเราจะมาเชื่อมยึดตัวล้อประตูนะครับ ก่อนที่จะเอาไปทำสีนะครับ ทีนี้ผมจะมา เตรียม ตัวเสาประคองก่อนนะครับมาเจาะรูสำหรับยึดอุปกรณ์ประคองประตูนะครับ ผมจะเจาะรูสำหรับฝังพุก8ตัวเลยนะครับเพื่อความแข็งแรงตอนที่เรายึดอุปกรณ์ประคองเข้าไปนะครับ ตัวประคองผมก็จะทำออกมาในลักษณะนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวล้อประคองเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น โครงของตัวประคองก่อนนะครับ ก็จะเอาเหล็กมา เชื่อมขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับล้อประคองนะครับผมจะเจาะรูเพื่อที่จะ เจียให้เป็นร่องสไลด์อีกทีนะครับ พอเจียเสร็จเป็นร่องสไลด์ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับผมเพื่อที่ล้อประคองของเราเนี่ยจะได้ปรับระยะห่างได้นะครับ อันนี้ใส่ให้ดูเป็น ลักษณะของล้อประคองก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะเอาไปติดที่เสาอีกทีนะครับ เราเชื่อมเข้ากับตัวประคอง ทั้งสองด้านนะครับ เพื่อที่จะใส่ล้อประคอง4ตัวก็จะได้ในลักษณะนี้ครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปทำสีกันนะครับ เราจะยกประตูรั้วขึ้นมาตั้งข้างนอกเพื่อทำสีนะครับ สีผมใช้วิธีพ่นเอานะครับผมเพื่อความเรียบเนียนนะครับ ส่วนตัวสีเนี่ยผมใช้เป็นสีเบเยอร์ 2 in 1 ตัวนี้นะครับเพราะมันสะดวกครับผมไม่ต้องมีสีรองพื้นอะไรนะครับ พ่น2รอบนะครับเสร็จออกมาก็จะได้ในลักษณะนี้ครับผม ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับที่ผมเลือกใช้จะเป็นสีดำด้าน ภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับผม จากนั้นเราก็จะยกไปใส่ประตูนะครับยกไปใส่ที่ประตู เพื่อที่จะลองเลื่อนดูแล้วก็เราจะ มาทำเสาด้านหน้ากันนะครับผม เสาด้านหน้าก็จะฝังพุกเพื่อยึดเสาด้านหน้า 2ตำแหน่งนะครับในลักษณะนี้ ผมจะใส่แผ่นเพจไว้รอในลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่เราจะ เชื่อมยึดจากแผ่นเพจตัวนี้เลยนะครับ มันจะง่ายครับผม เดี๋ยวเราจะไป ตัดตัวเสาประคองมาใส่นะครับเราก็จะมาเชื่อมยึดจากตัวแผ่นเพจตัวนี้นะครับ เสาประคองเราก็จะตัดในลักษณะนี้ครับผมตัดแล้วเราก็จะเชื่อมปิดหัวเสา เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปนะครับเชื่อมปิดหัวเสาให้เรียบร้อยแบบนี้ครับเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาตัวเสาประคองด้านหน้าเนี่ยเอาไปเทียบกับตัวประตูเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทราบตำแหน่ง การยึดของเรานะครับ นี่ครับเราก็จะเอาเสามาเทียบแล้วก็จะเอาตัว เหล็กกล่องตัวนี้ เอามาเทียบติดเลยครับผมแล้วก็จะเชื่อมติ๊กตำแหน่งไว้เลยครับ เราจะแท็กตำแหน่งเอาไว้ก่อนนะครับ ทำแบบนี้มันจะง่ายครับผมแท็กตำแหน่ง ไว้ เสร็จแล้วค่อยเชื่อมเต็มแล้วก็ถอดออกมาทำสีอีกทีนะครับ เราก็จะเชื่อม แท็กเอาไว้ในลักษณะนี้ครับผม เนี่ยครับไม่ต้อง วัดหาตำแหน่งให้ยากเลยครับผม เรา ตั้งระดับเสาให้ตรงกับระดับประตูให้ได้ตำแหน่งแล้วก็แท็กเอาไว้ ง่ายนะครับแบบนี้ง่ายครับ มันจะได้กันเป๊ะเลยครับผม เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ครับผม จากนั้นเราก็จะมาใส่ตัวครอบหัวเสานะครับตัวนี้จะเป็นตัว ประคองประตูอีกทีนะครับ อันนี้ซื้อมานะครับแบบสำเร็จรูปเลยจะเป็นลักษณะนี้ครับผมเราก็จะเอามา เชื่อมใส่เลยครับ จากนั้นเราก็เชื่อมเต็มเลยครับ เชื่อมเต็มแล้วก็ถอดไปทำสีครับ อันนี้ทำสีเสร็จแล้วครับผมก็จะเอากลับมาใส่ ในลักษณะนี้ครับผม จากนั้นเราก็มาเชื่อมยึดติด กับตัวรางเลื่อนเลยนะครับ เพื่อความหนาแน่นนะครับ อันนี้ผมจะเชื่อมตัวกรใส่เข้าไปอีกทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำสีเก็บกันอีกทีนะครับ ทำสีเก็บทีหลัง จากนั้นเราจะไปตัดแผ่นไม้ใส่กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนจากตัวใบตัดเหล็กเนี่ยให้เป็นตัวใบตัดอลูมิเนียมก่อนนะครับ แผ่นตัดอลูมิเนียมก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม มันจะเป็นฟันคาบ่ายนะครับ ขนาด 10 นิ้ว อันนี้ผมก็ซื้อมาอีกทีนะครับ เพื่อที่จะมาใช้ตัดแผ่นอลูมิเนียม ถ้าใช้ใบแบบนี้แผลมันจะสวยนะครับ แผลที่ตัดจากอลูมิเนียม แผลมันจะสวย ถ้าเราใช้เป็นใบตัดเหล็กมันจะเยินครับผม เนี่ย อันนี้ผมซื้อมาจากโรงงานนะ ผมไม่แน่ใจว่าโรงงานเขาใช้ อะไรตัดมานะครับ มันจะเป็นเยินๆ คือมันจะไม่สวยครับผม ถ้าเราตัดแล้วได้แผลที่ไม่สวย เราไปติดกับประตูมันก็ ไม่เนียนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูเลยนะครับว่า ถ้าใช้ใบตัดอลูมิเนียมโดยเฉพาะเนี่ย ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันตัดอลูมิเนียมมันจะ คมแผลมันจะสวยเลยครับผม เนี่ยครับผมมันจะเนียนเรียบกริบเลยครับ ตัวนี้มันเป็นฟิล์มหุ้มด้านนอกนะครับ คืออาจจะต้องลอกฟิล์มออกถึงจะเห็นแผลนะครับ ให้เทียบดูนะครับ ระหว่าง แผลตัวเก่ากับ ตัวใหม่ครับ ที่ผมเปลี่ยนใบแล้วมันจะ แผลมันจะสวยกว่ากันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวให้เปรียบเทียบตามภาพเลยนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แผ่นเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรู เราจะเจาะรูอีกทีนึงนะครับ ก่อนเจาะรูเนี่ยผมจะทำตัวแบบเจาะรูขึ้นมานะครับ เพื่อที่ผมจะได้ไม่ต้องวัดหลายครั้งในการเจาะนะครับ แบบก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม มันจะได้ตำแหน่งเดียวกันทุกแผ่นนะครับ ผมใช้ประมาณผมใช้ 27 แผ่นนะครับ เราก็จะได้เจาะ เท่าๆกันทุกรู เราจะได้ไม่ต้องวัดใหม่นะครับ หรือถ้าใครสะดวกที่จะวัดทุกแผ่นก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับผม แต่ผมทำแบบนี้มันสะดวกดีครับผม เราก็จะเจาะทุกๆแผ่นนะครับ ทุกๆแผ่นมันจะรูระยะห่างมันจะออกมาเท่าๆกันหมดนะครับ เจาะเสร็จก็จะได้ในลักษณะนี้ครับผม จากนั้นเราก็จะเอาแผ่นเนี่ยไปใส่กับประตูรั้วของเราเลยนะครับ ผมเลือกที่จะใส่ทีหลังเพราะว่าผมกลัวมันเป็นรอยนะครับ ใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ผมจะเลือกใช้น็อตแบบนี้นะครับ ในการใส่เป็นน็อตสแตนเลสนะครับ มันจะดูสวยงามครับผม ถ้าใช้น็อตเกลียวปล่อยยิงมันจะไม่สวยครับผม ผมก็เลยเลือกที่จะใช้น็อตแบบนี้ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นน็อตหัวมนแบบนั้นนะครับ พอใส่เสร็จเนี่ยก็จะได้ประตูในลักษณะนี้ครับผม อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้ประตูในลักษณะนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับ ผมก็พอทำได้ทำเป็นงานตัวเองนะครับ ไม่ได้ทำรับจ้างอะไรนะครับ อันไหนที่ผมอาจจะทำผิดพลาดหรือขั้นตอนก่อนหลัง มันไม่ถูกต้องก็แนะนำกันได้นะครับ คอมเมนต์แนะนำกันได้ครับผม ประตูรั้วของเราเนี่ยก็จะเลื่อนแบบลื่นๆเลยนะครับ คือตอนยกเนี่ยยกถึง6คนเลยนะครับ คือประตูมันหนักมาก ประตูมันยาวกว้างถึง6เมตรครับผม มันหนักมาก ต้องใช้คนยกถึง6คนเลย แต่ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยเลื่อนง่ายมากเลยนะครับ ดันมือเดียวหรือใช้เด็กเปิดยังได้นะครับผม เนี่ยเลื่อนแบบง่ายๆสบายๆเลยครับผม ก็ถือว่าออกมาได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องงบประมาณเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ